แหวนแก้วปวกสามกษัตริย์ค่ะ แก้วปวกสามกษัตริย์ ประกอบไปด้วยปวกเขียว ปวกทอง และปวกชมพูค่ะ แหวนวงนี้เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.5 คูณ 2 เซนติเมตรค่ะ ลักษณะของปวกเป็นปวกลอยฟู ขึ้นจากด้านล่างทะยานขึ้นด้านบนนะคะ มีการเรียงร้อยของปวกค่ะ กลิ้งกับแสงเราจะเห็นนะคะว่ามีมิติของเนื้อปวกที่สวยงามค่ะ ด้านล่างสุดนะคะจะเป็นปวกทอง ลอยขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเป็นปวกชมพูค่ะ และด้านบนจะเป็นปวกเขียวที่ลอยตัวนะคะ ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเห็นนิดๆนะคะว่ามีปวกแดงร่วมด้วยค่ะ แหวนวงนี้นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ ทรงเรือนเป็นลายฉลุลายไทยทั้งสองด้านรอบวงเลยนะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ เรานำมาผ่านแสงจะไม่ลอดเลยนะคะ จะมองไม่เห็นด้านหลังเลยค่ะ เพราะว่าแหวนวงนี้เนื้อปวกของมลทินแร่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเต็มเม็ดเลยค่ะ มีมิติชั้นที่เรากลิ้งไปมาจะเห็นว่ามีมิติที่สวยงามมากนะคะ จะเป็นมิติที่อยู่ด้านล่าง ด้านกลาง และด้านบนค่ะ เนื้อแก้วสวยใสไร้ตำหนิเลยค่ะ แหวนขนาด 1.5 คูณ 2 เซนติเมตรนะคะ เป็นแหวนชายขนาดกลางๆ ใส่ได้ทั้งนิ้วนาง นิ้วกลาง หรือว่าท่านใดชื่นชอบใส่นิ้วชี้ก็ยังใส่ได้ค่ะ เป็นแหวนขนาดกลางๆ ไม่เล็กเกินไปและไม่ใหญ่เกินไปค่ะ มลทินแร่ของวงนี้นะคะ ชัดเจนค่ะ ปวกเขียวจะเป็นสีเขียวเข้มๆค่ะ ปวกชมพูก็เป็นชมพูเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็นชมพูที่เข้มค่ะ และปวกทองนะคะจะเป็นสีทองเหลืองเลยค่ะ ปวกแดงตรงนี้นะคะก็จะแดงจัดเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบอิทธิคุณของแก้วปวกค่ะ ตระกูลปวกนะคะ วงนี้ถือว่าสวยงามและเปี่ยมล้นด้วยคุณค่ะ ตัวเรือนแข็งแรงสวยงามนะคะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบแหวนวงนี้ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้กับแอดมินโดยตรงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ